แบบฝึกทักษะการบรรเลงฆ้องวงใหญ่ โดยครูณิชาภัทร ชุ่มชื่นดี โน้ตเพลงลาวดำเนินทราย สองชั้น ท่อนที่ สอง บรรทัดที่ เจ็ด ฝึกบรรเลงฆ้องวงใหญ่ เพลงลาวดำเนินทราย สองชั้น ท่อนที่ สอง บรรทัดที่ เจ็ด